ในอำเภอ ทำให้พี่น้องทางโนนกลาง พี่น้องชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านและ ข้อราชการต่างๆที่ได้รับมอบหมายมาทำอย่างเต็มที่ก็บอกว่าฝ่ายปกครองของเราทำได้ทุกอย่างถึงจะลำบากลำบนแต่ก็สู้
ตัวเราไปตลอด ถึงแม้จะเกษียณ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้ว เราก็ยังมีชื่อนำหน้าว่าเป็นผู้ใหญ่อยู่เหมือนเดิม เราก็ยังมีคำนำหน้าว่าเป็น กำนันเหมือนเดิม เราก็ยังมีคำนำหน้าว่าเป็นผู้ช่วยเหมือนเดิม เป็นแล้วเป็นจนตาย
ไม่มาทวงแต่มาขอยิ้ม ยิ้มหน่อยนะเธอใจหน่อยนะ อย่ารีบผลัดตัดอะไรไม่ดี เจ้าที่แค่ที่ประดับที่ ไม่มาทวงแต่มาขอยิ้ม ยิ้มหน่อยนะเธอใจหน่อยนะ อย่ารีบผลัดตัดอะไรไม่ดี เจ้าที่แค่ที่ประดับที่
ตัวเราไปตลอด ถึงแม้จะเกษียณ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้ว เราก็ยังมีชื่อนำหน้าว่าเป็นผู้ใหญ่อยู่เหมือนเดิม เราก็ยังมีคำนำหน้าว่าเป็น กำนันเหมือนเดิม เราก็ยังมีคำนำหน้าว่าเป็นผู้ช่วยเหมือนเดิม เป็นแล้วเป็นจนตาย
ในอำเภอ ทำให้พี่น้องทางโนนกลาง พี่น้องชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านและ ข้อราชการต่างๆที่ได้รับมอบหมายมา ทำอย่างเต็มที่ก็บอกว่าฝ่ายปกครองของเราทำได้ทุกอย่างถึงจะลำบากลำบนแต่ก็สู้
ภูมิลำเนาของท่านนายอำเภอจอมพระนะครับ หลังจากที่มอบช่อดอกไม้แล้วนะครับผมใครขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายอำเภอจอมพระได้เป็นตัวแทนชมรมกำนันผู้กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลบ้านผือเรานะครับ ในการมอบของที่ระลึกให้กับท่านผู้ใหญ่ชื่นศรีเพชรท่านผู้ช่วยสุติมเพ่งพิษท่านผู้ช่วยรัตยาเพิ่มถิ่นทั้งสามท่านด้วยนะครับ ขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอได้เป็นตัวแทนของชมรมเราด้วยนะครับ ในวันนี้นอกเหนือจากของที่ระลึกแล้วเราก็จะมีเป็นปัจจัยนะครับ เพื่อให้เป็นขวัญและกำลังใจให้กับทั้งสามท่านด้วยครับ ภาพสวยๆดีๆวันนี้ ครับ ขอบคุณท่านนายอำเภอจอมพระครับและวันนี้ท่านนายอำเภอจอมพระก็มีช่อดอกไม้สวยๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทั้งสามท่านนะครับ ในวันนี้ด้วยนะครับและครับ ครับวันนี้ ครับโอ้สุดยอดนะครับมีเครื่องราง